ดูฝีมือจิ๋วค่ะทุกคน ดูมันเห็นไหมคะ แล้วไม่ให้แม่อุกกี้ได้ยังไงอะคะ พังไหม จิบหายไหม ฮะ ฮะ หนีเหรอ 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 เดี๋ยว ตบดีไหมตบสักทีดีไหม ทำไมอันนี้ก็มาฟ้องว่าน้องทำห้องพัง แอะไม่ต้องเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนอีกนะ ถ้ามันพังอีกโดนนะ ไปนอนกันเฉยๆเลย นอนกันเฉยๆเลยเนิร์ดมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ กระโดดเต็นท์พังไปทางนู้นแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีก ให้มันสงบแบบนี้ โอ้โห นอนสงบนิ่งหน่อย นั่นแหละ กว่าจะสงบได้ดู พาพังจริง เข้าใจป่ะ เห็นไหม สำเนาถูกต้อง นอนสบายเลย นี่ เหมือนกันเดะ ท่าเดียวกัน ฮ่า มิจฉาชีพค่ะทุกคน ขยันทำงานหนักมาก เอ้ย เอ้ย อะ นอนกันแล้วเห็นไหม เดี๋ยวแม่ดูข้างหน้าหน่อย มีความกอดด้วยเห็นไหม นี่ มีความล็อกคอพี่ด้วยนะ เห็นปะ จิ๋วไหม <laughs> เอาขาออก โอ้ แม่ไม่ว่า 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 กอดคอได้ กอดคอได้ โอ้โห ดูใกล้ๆหน่อยดิ ดูใกล้ๆหน่อย รักกัน รักกัน อ่ะ นอนไปได้เวลานอนกลางวัน แม่ก็ได้ทำงาน หนูก็นอนกันสองคนพี่น้องนะ หลังจากบู๊กันห้องพังแม่กรี๊ด เดี๋ยวแม่ขอเก็บห้องให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ต้องเก็บทุกครั้ง เพราะไม่งั้นมันก็จะ สะดุดล้มหัวฟาดหัวแตกเนาะ หรือไม่ก็คือแม่โออาจจะเป็นโรคจิตก็ได้ค่ะ มันต้องเก็บเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันรื้อใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็บ่นลูกไปเรื่อยๆ <laughs> อ่ะ นอนซะ น่ารัก น่าเอ็นดู เห็นไหม เหยียดเหยียดตัวยาวไอ้จิ๋วมันตัวยาวมาก โอเค นอนลูกนอนกลางวันแม่ลงไปหาข้าวหาปลากินก่อน ฟังแม่ เดี๋ยวแม่คอยก่อน
คอย
มันมองไม่เห็นเดี๋ยว แม่ บังเอาถ้วยลงพอแล้วจะดูหน้าลูก แม่จะไปทำไอติมให้ คนละถ้วย แล้วห้ามแย่งกัน เข้าใจไปจิ๋วเป็นไรน้ำเปล่าก็อร่อยเหรอวะ
ไม่
อ่ะ
จิ๋วแม่งแย่งแน่เลย
เออ คอยนะ คนละถ้วยนะ เดี๋ยวแม่มา พาเพื่อนไปนั่งคอย นั่งก่อนคอย
ไม่ทันถ่ายเลย
คอย ไม่ต้องดูไอติมถ่ายดูลูกๆ เดี๋ยวอะคอย คอยนะ จิ๋วดิ คอยหยุด
คอย คอยดีๆคอยดี
พาเพลินแม่นะก่อน
คอยก่อน
หยุดนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
คอยจับออกไปออกเออ
คอย คอยพาเพลินนั่งจิ๋ว
คอย
อย่าเพิ่งจิ๋วนั่งลง
คอยคอยก่อน
คอย คอย คอยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไอ้จิ๋วพาเพลินแย่งของน้อง
แต่ใครว่ากินไม่เป็น
นั่นไงอยู่ที่ฟันมันนั่นไง
ใครว่ากินไม่เป็นโห
พาเพลินไม่แย่งน้องได้เท่ากัน
หมดแล้วอ่ะ
เออ
เข้าต่างคนต่างเข้าปากหมดแล้วอ่ะเหลือเนี่ยเลียเนี่ย
เนี่ย คนละชิ้น พอมันเย็น
อ่าพอพอ
โอเค แม่ไปเก็บอะไรเข้าตู้เย็นก่อน ไม่มีขอบคุณด้วยไม่สวัสดีด้วย แบบ นี่ สภาพอันนี้คือ ฟัดไก่จิ๋วมา ไม่ มานั่งดีๆ นั่งลงดีๆ ดูดิ ดูดีๆ ดูชัดๆนะคะ นี่ ฟัดไก่จิ๋วมา ไอ้จิ๋วอยู่ไหน ไอ้จิ๋วอยู่ไหน นี่ จิ๋วอยู่นี่ ไอ้ที่แดงๆไม่ใช่แผลนะ ลิปสติกแม่โอค่ะ นี่ ไอ้จิ๋วกินน้ำแล้วก็ฟัดพี่ พี่ก็เลยเป็นแบบนี้นี่ น้ำเต็มหัวพี่เลย แล้วมาทำไม ไอติมก็ให้กินแล้วไงจะเอาอะไรอีก ฮะ ไอติมก็ให้แล้ว ฮะ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง ดูสภาพ นี่คนสวยของแม่เหรอเนี่ย ฮะ สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว หรรษาล่ะ หรรษาเดี๋ยว เดี๋ยว หรรษามันสวัสดีได้นะ แต่แม่โอ๋ไม่ให้หวัดดีมันติดสายจูง นี่ นี่ แฮ่ แฮ่ เนี่ยดูสภาพนี่ สภาพ นี่พาเพลินก็มีนะ รอยจุ๊บอ่ะ เนี่ย เนี่ย